ทำไมครีมบางตัวก็มีเลขออยจดแจ้งอย่างถูกต้องแล้วแต่มาพบที่หลังว่าตามข่าวว่ามีสารปลอดอยู่ข้างในคะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพวกในกลุ่มที่เป็นพวกครีมนะครับก็จะเป็นเครื่องสำอางนะครับในเมื่อว่าเป็นเครื่องสำอางนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเวลาที่เราขออนุญาตนะครับเขาก็จะให้เลขจดแจ้งมานะครับซึ่งก็จะมีการแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกต่างต่างของตัวครีมนะครับอัตราส่วนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่นั่นก็คือเป็นขั้นตอนนะครับในการจดแจ้งต้องฟังให้ดีนะครับ ขั้นตอนในการทำล่ะขั้นตอนในการแน่นอนอยู่ครับการขั้นตอนทําถ้าเป็นบริษัทที่มีธรรมภิบัลที่ดีนะครับเขาก็จะทําการตามสูตรที่ได้ทําการจดแจ้งกับทางราชการไว้หรือกระทรวงสาธารณสุขไว้นะครับก็จะผสมมาตามนั้นต้องเขา้าใจกันว่าในทางที่มันถูกต้องมันก็มีและทางที่ไม่ถูกต้องล่ะเป็นไงก็แน่นอนอยู่แล้วครับสูตรมันมีครับตั้งตลอดไว้แต่ว่าก็จะมีการผสมสารบางอย่างเข้าไปครับมากกว่าสูตรที่ทําการจดแจ้งกับ ของสูตรฐานสุขครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาคือเกิดครีมที่ไม่ปลอดภยัยนั่นเองนะครับแม้ว่าจะทําการจดแจ้งแล้วนะครับผลตามมาคืออะไรครับแน่นอนอยู่แล้วครับในเมื่อว่าจดแจ้งเป็นแบบหนึง่งแต่ทาออกมากอีกสูตรหนึง่งมันทําให้หมอดปลอดภัยกับผู้บริโภคครับเนื่องจากว่าคนที่ใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยเขาใส่ไปเพิ่มเพื่ออะไรครับเพื่อได้ตังค์มากขึ้นใช่ไหมไม่ใช่ครับแต่ต้องการเน้นให้ได้ผลเร็วขึ้นเวลาที่เราทําโฆษณาครับจะเห็นเลยว่าคนโฆษณาว่าผิวขาวเร็วกะทางใสขึ้น 1, 2, 5, 5, วันอย่าง และเมื่อเห็นผลในลกขึ้นแน่นอนนอะครับก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายได้ครับนั่นแหละทุงทูานบอกว่าถ้าหากบริษัทที่มีธรรมพิบาลเขาก็จะทำตามที่จดแจ้งกับทางราชการครับแต่ถ้าหากไม่มีธรรมพิบาลก็จะเป็นปัญหาอย่างที่เกิดและเมื่อหลังจากที่เกิดปัญหาขึ้นมาคือหน้าพังหน้าเสียหรือว่าเกิดปัญหาคือเกิดพันแพ้กันผืนขัน,ขนมาเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับทางของส่งสารสุขครับเขาถึงจะเข้าไปตรวจสอบครับและแน่นอนอยู่แล้วครับว่าการที่เรานะครับจะใช้เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่แครับก่อนใช้อย่าลืมทุกครั้งครับ ให้เทสท,ที่เวรเหลังมือเราก่อนครับว่าเกิดการแพนคันหรือไม่ครับค่อยใช้ครับและที่สำคัญถ้าหากว่าครีมนั้นมีกลิ่นที่มันฉุนหรือว่ามีสีอะไรที่เข้มๆนะครับต้องระมัดระวังพิเศษนะครับเพราะนั่นคืออาจจะมีสารที่มีความพิษสูงอยู่น,นั่นเองครับ